เช้านี้ที่หมอชิ
ต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถคันใหญ่ๆค่ะคราวนี้เป็นรถ10ล้อนะคะรถ10ล้อโม้ปูนหนักกว่า30ตันค่ะก็ขับมาตามทางดีๆพอถึงทางโค้งไม่เลี้ยวโค้งตามทางค่ะแต่กลับพุ่งตรงไปเลย
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไปชนเข้าที่บ้านเลยนะคะบ้านหลังหนึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไป4ราย
โอ้โหเละ
โอ้ พังยับแบบนี้เลยถามว่าทำไมตาม GPS ไปหรือว่าอะไรไม่ใช่นะคะคาดการว่าน่าจะหลับในคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่ค่ะสภาพบ้านพังยับเลยจริงๆนะคะเพราะว่ารถโม้ปูน10ล้อทะเบียน 82-7259 บุรีรัมย์บรรทุกปูนผสมเสร็จหนักกว่า30ตันพุ่งชนบ้านเลขที่8หมู่ 5 ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราช บาดเจ็บทันที4รายเป็นผู้ใหญ่3รายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนอีกรายหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเด็กอายุ4ขวบน้องนอนอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะก็ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่งเลยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยราชอำเภอห้วยราชในทันทีนะคะนอกจากนี้ยังพบว่าบ้านเลขที่21ซึ่งอยู่ติดกันน่ะกำแพงบ้านมันก็พังออกมาทั้งแผงเหมือนกันนะคะล้มทับเข้าไปในห้องนอนบ้านหลังนี้เนี่ยมียายหลาน2คนอยู่ภายในบ้านรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะคุณผู้ชมสอบถามนางถนอมไขรำเจ้าของบ้านเลขที่21เล่าว่าช่วงเกิดเหตุค่ะก็พาหลานสาวอายุ3ขวบกลับมาจากหาหมอเอาผ้ามาปูให้หลานนอนเล่นในบ้านติดกับห้องนอนนะคะ นี่ค่ะทันใดนั้นได้ยินเสียงโครมดังสนั่นก่อนจะมีเศษปูนกระเด็นใส่หัวนะคะแล้วคุณยายก็มีสติดีมากรีบคว้าตัวหลานวิ่งหนีออกมาก่อนจะพบว่ารถโม้ปูนคันดังกล่าวไปพุ่งชนบ้านพี่สาวที่อยู่ติดกันค่ะก็ได้ยินเสียงพี่สาวแล้วก็หลานๆส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือก่อนจะมีชาวบ้านค่ะมาช่วยเอาร่างออกมาทีละคนทีละคนบางคนเนี่ยไปติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะซึ่งนางถนอมเนี่ยก็บอกด้วยนะคะว่าปกติเนี่ยตนกับหลานเนี่ยจะนอนในห้องนอนแต่วันนี้หลานไม่สบายพอดีก็เลยพาออกมานอนนอกห้องบังเอิญมากนะคะคือถ้าวันที่เกิดเหตุนอนในห้องอ่ะกำแพงบ้านจะต้องทับตนกับหลานอย่างแน่นอนค่ะส่วนตัวเชื่อในสิ่งที่บอกเหตุเพราะเมื่อ2วันก่อน คุณยายบอกว่ามีนกแสกนะมาส่งเสียงร้องอยู่หน้าบ้านเป็นลางบอกเหตุด้วย
ค่ะ
ไปฟังเสียงคุณยายกันค่ะ
วันก่อนก็นกมันก็ร้อง นกไอ้นั่น
นกแสกเหรอครับ
นกแสกมันร้อง
อืม
วันก่อนมันร้องจังเลยหมุนไปหมุนมาอยู่ในบ้านเนี่ยหลังคาบ้านไอ้เราก็เอ๊ะใครจะเป็นอะไรเนาะใครจะเสียเนาะ ถ้านกแสกร้องมันจะเป็นเหมือนคนจะเสียอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะซึ่งเราก็ได้ยินมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะล่าสุดค่ะตำรวจได้นำตัวคนขับรถค่ะไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดที่สถานีตำรวจนะคะ ซึ่งก็คาดว่าคนขับน่าจะหลับใน เพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง แต่รถเนี่ยพุ่งตรงเข้าไปชนบ้านทั้งที่ ชนบ้านแบบอย่างนี้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่มีการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะเจ้าของบริษัทขายอุปกรณ์ก่อสร้างชื่อดังที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็บอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยถึงบอกไงคะว่าก่อนที่จะขับรถเนี่ยตรวจสภาพรถแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายและจิตใจตัวเองด้วยนี่เป็นเหตุการณ์หลับในใช่ไหม
คือคาดว่าหลับในเพราะว่ายังไม่ได้แจ้งผลมาว่าตรวจปัสสาวะเนี่ยเจอสารเสพติดหรือเปล่าในเนื้อหาเนี่ยไม่ได้มีนะคะบอกไว้
อ๋อ ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต